เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในหมู่บ้านที่ดูเงียบสงบ หรือลุงข้างบ้านที่ดูใจดีไม่มีพิษมีภัย หลังประตูบ้านที่ปิดสนิทในตอนกลางคืน เขาอาจจะซ่อนความลับบางอย่างที่คนธรรมดาอย่างเราไม่ควรไปเห็น เรื่องที่ผมจะเล่าในคืนนี้เป็นเรื่องราวของคุณเก่งครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแถบภาคเหนือเมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นเรื่องของแสงไฟปริศนาและความสยองขวัญที่พุ่งออกมาจากลมหายใจของสิ่งที่เรียกว่า ผีโพง ถ้าเพื่อนๆพร้อมจะลงลึกไปในความมืดด้วยกันแล้ว อย่าลืมเช็คประตูหน้าต่างให้ดี ปิดไฟให้สนิท แล้วมาฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ
ก่อนจะไปฟังเรื่องเล่าของคุณเก่ง หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าผีโพงจริง ๆ แล้วคืออะไร ตามตำนานความเชื่อทางภาคเหนือและอีสาน ผีโพงไม่ใช่ผีที่ตายไปแล้วครับ แต่มันคือคนที่ยังมีลมหายใจนี่แหละ ส่วนใหญ่มักเกิดจากพวกที่เรียนวิชาอาคมแล้วผิดครู รักษาสิ่งที่เรียนมาไม่ได้จนของเข้าตัว หรืออีกในหนึ่งที่ชาวบ้านกลัวกันนักคือ การเลี้ยงว่านผีโพงครับ มันเป็นว่านอาถรรพ์ที่ให้คุณด้านโชคลาภอย่างแรง แต่มีเงื่อนไขว่าต้องเลี้ยงด้วยของคาว ถ้าเจ้าของดูแลไม่ดีหรือจิตอ่อนเกินไป วิญญาณว่านจะเข้าสิงร่างเจ้าของ บังคับให้ร่างนั้นออกไปหากินของสดๆแทนมันในตอนกลางคืน จนเกิดเป็นแสงไฟประหลาดพุ่งออกมาจากรูจมูกนั่นเองครับ
คุณเก่งเล่าว่าในหมู่บ้านมีชายแก่คนหนึ่ง ชื่อตาคำ แกเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านคนเดียว ชาวบ้านซุบซิบกันว่าแกเลี้ยงว่านอาถรรพ์นี้ไว้หลังบ้าน ตาคำมักจะออกจากบ้านตอนตีสอง ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวบ้านหลับสนิทหมดแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง คุณเก่งกับกลุ่มเพื่อนแอบไปนั่งล้อมวงกันที่เถียงนาท้ายหมู่บ้าน แล้วจู่ๆ ก็เห็นแสงไฟสีเขียวดวงหนึ่ง วูบวาบอยู่ริมหนองน้ำ แสงนั้นมันไม่ได้สว่างนิ่ง ๆ เหมือนไฟฉาย แต่มันเต้นตามจังหวะการหายใจ ดังฟุตฟิต ฟุตฟิต เหมือนคนคัดจมูกอย่างรุนแรงพ่นลมออกมาตลอดเวลา
ด้วยความอยากรู้ พวกเขาคลานเข้าไปดูใกล้ๆ จนห่างไม่ถึง ห้า เมตร สิ่งที่เห็นคือ ตาคำในสภาพไม่สวมเสื้อ นั่งยองๆอยู่ริมโคลน ผิวหนังแกดูซีดเผือดผิดคนปกติ ทุกครั้งที่แกพ่นลมหายใจออก แสงสีเขียวเรืองๆจะพุ่งออกมาจากรูจมูก สว่างวาบ เห็นหน้าแกชัดเจน ในมือตาคำตอนนั้นกำลังถือกบตัวเป็นๆที่พยายามดิ้นหนี แล้วจู่ๆ แกก็กัดเข้าที่หัวกบเสียงดังกรวบ เลือดสดๆ ไหลอาบแก้มแก ท่ามกลางแสงสีเขียววูบวาบนั้น กลิ่นคาวโชยมาตามลม จนคุณเก่งแทบจะอาเจียนออกมาเลยครับ
จังหวะนั้นเพื่อนในกลุ่มเผลอร้องอุทานออกมา แสงที่จมูกตาคำดับวูบลงทันที เงาดำนั้นลุกขึ้นยืนช้าๆ แล้วหันหน้ามาทางที่พวกเขามุดหัวอยู่ คืนนั้นทุกคนวิ่งหนีตายไม่คิดชีวิตครับ เช้าวันต่อมา ตาคำเดินมาหาคุณเก่งถึงหน้าบ้าน แกยืนจ้องด้วยสายตาเย็นชาและขู่สั้นๆว่า เมื่อคืน เห็นอะไร อย่าเอาไปบอกใครนะ ไม่งั้นข้าจะไปหาถึงในห้องนอน พร้อมรอยยิ้มสยองที่มีคราบสีน้ำตาลแห้งๆ ติดอยู่ที่ซอกฟัน ตั้งแต่นั้นมาคุณเก่งไม่เคยกล้าออกไปแถวท้ายหมู่บ้านตอนดึกๆอีกเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเห็นแสงประหลาดริมหนองน้ำแบบนี้บ้างไหม ลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้ แต่จำไว้นะครับ ถ้าเห็นแสงนั้น แล้วอย่าทักเด็ดขาด เพราะเขาอาจจะรอคุณอยู่ที่ห้องนอนคืนนี้ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ